มีไผเอาบ่ มันบ่ทันฮอดยาม
ใจเย็นใจเย็น
นี่คือบ่ลองจิ้มจุ
อันนี้ขูดต่อครับผมตอนนี้เราจะ ซอยจุกันนะฮะ อันนี้คือน้ำจิ้มทำไปแล้วนะครับเนื้อก็ ซอยไว้แล้วนะครับมี อันนี้ผักก็หั่นไว้แล้ว แต่น้ำจิ้มเราทำไว้แล้วนะฮะ โอเค ครับผมวันนี้
น้ำล้นคน
จุครับผมจุนะครับ เรามีก่อยนะครับวันนี้มีต้มมีก่อย โอ้มีน้ำตกด้วยเป็นไง
อ๋อครับ
บรรยากาศดีมาก
เดี๋ยว
แม่นี่ครับน้ำตกว่าต้องไว้ใกล้เลยครับ
น้ำตกหลังบ้าน
น้ำตก น้องทองล้นนอน อาบแดดครับผม นี่ น้องทองล้นนอนอาบแดด บรรยากาศ ยามเช้านะครับ หนาวใช่ไหม เดี๋ยวให้ครูต่อเปิดนะครับก่อนที่จะจุเนี่ยให้ครูต่อ ดื่มน้ำชา ล้างคอก่อนนะครับ นี่เลยครับ เนื้อที่หั่นที่ซอยไว้นะครับน้ำจิ้ม
เด็ด
ลองดูว่า รสชาติจะเด็ดแค่ไหนช้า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 
อ่า
เป็นไงบ้างครับโอ้โห โอเค มาถึงคิวโต๊ะแล้วนะครับตามธรรมเนียมประเพณีนะครับ ก็ น้ำชาก่อนเลยนะครับล้างคอนะครับ บอกตรงๆว่าตรงไม่เคยกินจุนะครับไม่เคยกินครั้งแรกนะจุครั้งแรก นะฮะ นี่นะครับเนื้อ ลองดู เนี่ยนะฮะ อร่อยครับ จานต่อนะครับ จัดไปครับผมน้ำมะตูมนะฮะ
น้ำมะตูมโซดาไฟ
น้ำมะตูม ไปเลยครับ
เดี๋ยวติดจาม
<laughs> ของแท้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเลือก จานต่อจัดไปครับผม เป็นไงบ้างครับ
สุดยอดมาก
สุดยอด
อำลำ
อำลำอำลำจัดไปอีกหนึ่งคำครับผม ซอยจุฮะ เอาชิ้นไหนดี
ชิ้นใหญ่
ลองชิ้นนี้ใหญ่ไปไหม
แต่ชิ้นเล็กอร่อย
เอาชิ้นเล็กดีกว่า เป็นครั้งแรกของโต๊ะนะครับ ที่ลองกินซอยจุ
เออนั่นแหละเออ
อันนี้ครูต่อจัดให้นะฮะ
กินกับหัวกินกับหัวน้ำจิ้มอร่อย
อันนี้ อ๋อนี่ก่อน ครับผม จัดไปอีกหนึ่งคำนะฮะ
โลละ160
ฮะ
โลละ150เนาะแม่นเราซื้อ
นี่โล130 บาท
อืม
อร่อยครับ อร่อยอร่อยอร่อย
โล 30 บาท
เราซื้อมื้อนั้น 150
อันนี้คือเนื้อที่เราจะก้อยนะครับ ตอนนี้เราหมักเลือดไว้นะครับ เดี๋ยวครูต่อจัดให้นะฮะ เมนูก้อยนะครับ วันนี้ก็จะมีเมนูก้อยนะครับผม แล้วก็จะมี ซอยจุนะฮะ จะมีต้มนะครับผม นี่ ต้มนะครับ นี่น้องแมวจะกินต้มเหรอครับ นี่กินต้มเหรอครับ วันนี้เราไปซื้อเนื้อมาจาก เขียงเนื้อแบบสดๆเลยนะครับ อันนี้คือ น้ำจิ้มซอยจุนะครับผม โอเค ตอนนี้ครูต่อเริ่ม
บ้านอยู่กับแช่งเพิ่นลื้อแล้วบ่แม่
หั่นเนื้อต้มแล้วนะครับ
อืม จิ้มแจ่ว
เนี่ยเราจะลองจิ้มแจ่วนะฮะ ลองดูนะครับ ลองสักชิ้นหนึ่ง อันนี้สุกนะครับเป็นเนื้อต้มเดี๋ยวเราจะเอามาลองจิ้มแจ่ว
แซ่บกว่าหลายร้านครับ
อืม
อื้อฮือให้มันสุกใหม่ๆเลย
อร่อยครับ อร่อยมากจริงๆนะครับ เยี่ยม เราจะลองผ้าคีริ้วนะครับ ชิ้นนี้เลยชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้สุกนะครับเป็นเนื้อต้มเราหั่น มาจิ้มกับน้ำจิ้มสุดเด็ดนะฮะ นี่เลย จัดไปครับผม สุดยอด แซ่บ ครับผม ที่โต๊ะกินนะฮะก็ระหว่าง ซอยจุ กับเนื้อ สุกนะฮะเนื้อที่ต้มไว้เอามาหั่นจิ้มนะ
อะไรก็แม่ โอ้
ซอยจุนี่เนื้อมันจะ
อันเหลือล้านกว่าอยู่ครับ
หวานนะครับมันจะออกหวาน หวานเพราะว่า เนื้อสดมากนะครับ
ครับ
แล้วก็รสชาติเนื้อต้มนะฮะที่มาหั่น
กู้เก้าเอ้ยล้านเก้ามันก็เหลืออยู่
นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น
ล้านแปด
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะนี่นะ
มัน ผมก็ใส่มาเรื่อยๆนะครับ
ผ้าขี้ริ้วนะฮะ
ตั้งแต่
มันจะออก
ออมทรัพย์
คนละอีกรสชาตินะครับมันจะ
กู้ 600,000
ขมๆนะฮะมันจะออกขมกว่าเนื้อสด นะฮะเนื้อสดที่เราซอยจุเนี่ยมันจะ
ครับ
รสชาติมันจะออกหวานๆมัน
ถ้าปิดออมทรัพย์ได้มันก็จะเหลือเงินเดือน
เพราะว่ามันเนื้อมันสดมากจริงวันนี้เราไปซื้อเนื้อที่เขียงเนื้อ
พอใช้เลยทีครับ ถ้าปิดออมทรัพย์แล้วก็สิเหลือเงินเก็บเลยทีครับ
ซึ่งเป็นเขียงประจำของ
เงินเก็บเยอะ
จานต่อนะครับ
เพราะออมทรัพย์มันก็
แล้วครับผมตอนนี้ได้เวลา ทำเมนูก้อยนะครับอาจารย์ต่อ สูตรอาจารย์ต่อนะครับ
อันนี้ก้อยนะครับเราจะไม่
อันนี้
เฮาสิบ่ตวงนะครับเฮาสิกาเอาเลยนะครับ บ่แม่นอีสานพาสวบเด้มื้อนี้แต่ว่า เป็นการก้อยอยู่บ้านแม่ขวัญนะครับ
อันนี้อะไรครับ ข้าวคั่วเนาะ
ข้าวคั่วครับใส่ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วใส่ก่อน
คั่วลงไปอีกนิดนึงต้อง
อื้อฮือ
หาข้าวคั่วแหน่มันจั่งสิ หอมนะครับถ้าข้าวคั่วใหม่ๆมันแฮ่งสิหอมแรง อันนี้ก็พริกป่นเนาะครับ
ต่อด้วยพริกป่น
ใส่พริกป่นลงไป เผ็ดแหน่มันจั่งขี้มูกขี้หูน้ำตาไหล แซ่บนะครับ มื้อนี้เราก็รีวิวอยู่บ้าน แม่ขวัญหนองยาลาดนะครับอันนี้
อ่า
ใช้ข้าวคั่ว
บ้านแม่ขวัญอยู่ที่ไหนนะ
บักพริก บ้านแม่ขวัญอยู่หนองยาลาด บ้านเลขที่บ่ต้องก็ได้ครับบ้านเลขที่อยู่กันทรลักษ์ครับผมอยู่กันทรลักษ์นะครับ
<laughs> บ่ต้อง กันทรลักษ์ครับอำเภอกันทรลักษ์
ทีนี้มันก็สิ
โอ้โฮสีเริ่มมาแล้วครับ
แข็งๆหน่อยๆนะครับ น้ำปลาจะเพิ่งใส่เพราะว่าตอนผมหมักใส่น้ำปลาแล้วหน่อยนึงแล้วก็ใส่ข้าว คั่วหอมๆใส่หอม
อืม โอ้มาแล้วครับสีเริ่มมาแล้ว
ดีผมก็ใส่ไปแหน่แล้วนะครับ คิดว่าจะ
อันนี้สูตร อาจารย์ต่อเลยครับ
สูตรกะเอาครับบ่
<laughs>
มีตวงคือเพิ่นนะครับ คนเล่คนเล่นะครับแล้วก็ น่าจะใส่ได้ เดี๋ยวขาดเหลือหยังจั่งใส่เดี๋ยวผมสิซิมให้เบิ่งก่อนให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวลองเบิ่งเนาะ
อ่า
มันต้องชิมมันต้องเลียลิ้นออกมาก่อนนะครับมันจั่งสิแม่นแนวมัน
เป็นไงครับรสชาติได้แล้วครับ
ใช่ครับ โอเคอยู่ครับเดี๋ยวเพิ่มบักพริกอีกนิดนึง
เพิ่มพริก อื้อฮือ ดูครับ
เติมน้ำปลาอีกนิดนึงเอาขวดดีให้นะอันนี้ขวดดีนะครับขวดดีงัวตาน้องพรนะครับ ใส่อีกน้อยนึงอีกน้อยนึงให้มันแบบ
อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์ครับ <laughs> ไม่มีสปอนเซอร์นะตาน้องพรนี่ ไม่ได้รีวิวเลย
ผมว่าก็สิใส่ได้แล้วครับรอบนี้ แข็งๆแบบนี้นะครับมันเป็นตาแซ่บดี ที่จริงว่าสิพักแต่ว่าบ่ได้พักนะครับเคียงมันน้อยก็เลย เอา ก้อยตอนก็ได้ครับ
ไปตอนมันนี้ครับ ไป
เอาทางคุณซีมครับเดี๋ยว ให้ทางพี่ซีมนะครับเป็นจั่งใดบ้าง
อ่า
อืม
ขาดหยังบ่ใส่เองเด้อค่ะ
พอดีละ
งั้นตัวจะลองชิมดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่ครับ อื้อฮือคำใหญ่ๆเลยครับลองดูนะครับผม อืม อืม ได้การครับเอาการเอาการ อร่อย กำลังบรรลือความขม น้องทองล้นครับผมวันนี้ได้เวลาทานข้าว มานั่งกันเลย นี่น้องทองล้นได้เวลาทานข้าว นี่ ไม่ธรรมดานะครับมีเก้าอี้ประจำตำแหน่งนะครับนี่ครับ <laughs> ไม่ธรรมดา จัดไปครับผมวันนี้กับข้าวเมนูกับข้าวเต็มโต๊ะเลยครับมี ก้อย เมนู ต้มแซ่บ มีอันนี้ อ่อมเขียดจนา อ่อมเขียดจนา นี่ต้มนะครับ น้ำจิ้มมีเนื้อลวกด้วยนะครับ มีแจ่ว เนื้อซอยจุนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกันก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับผมจบคลิปซอยจุนะครับผมในคลิปนี้นะฮะก็จัดกันไปชุดใหญ่นะครับในวันนี้นะฮะก็ขอจบคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับผมได้เจอกันคลิปต่อไปฝากกดติดตามช่องโต๊ะผักแพรวหวานด้วยแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับผม